โรงเรียนมหฤทัยคอนแวนต์ ค่าเทอมเท่าไหร่ มีหลักสูตรอะไรบ้าง และสอบเข้ายากไหม ไปดูกันเลย โรงเรียนมหฤทัยคอนแวนต์เป็นโรงเรียนหญิงล้วนขนาดใหญ่ แบ่งเป็นแผนกอนุบาล แผนกประถม และแผนกมัธยมศึกษา โรงเรียนมีเปิดสอน English Program ตั้งแต่เกรด หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง เหมาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการสภาพแวดล้อมในการใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนได้ดี ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมตัวสำหรับการศึกษาในระดับสูงด้วย
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรและค่าเทอมของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียน English Program ประมาณ แปดหมื่น บาท ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนภาษาศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนสหศิลป์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนเทคโนโลยี ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนสหกรรมศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท หลักสูตรและค่าเทอมของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียน Science Discovery Program ประมาณ แปดหมื่น บาท ห้องเรียน Entrepreneurship and Financial Literacy Program ประมาณ แปดหมื่น บาท ห้องเรียน Language and Global Perspective Program ประมาณ แปดหมื่น บาท ห้องเรียนโปรแกรมวิทยาศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนโปรแกรมคณิตศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนโปรแกรมภาษาศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนโปรแกรมสหศิลป์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนโปรแกรมเทคโนโลยี ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนโปรแกรมสังคมศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ห้องเรียนโปรแกรมสหกรรมศาสตร์ ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
การสอบเข้าโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นั้น มีมาตรฐานที่สูงและถือว่าค่อนข้างยาก เนื่องจากโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง การสอบเข้าจึงไม่ใช่เรื่องง่าย และจำเป็นต้องมีการเตรียมตัวอย่างดี
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ